เหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกเหรียญนี้แบบนี้ใครมี ดูดีๆ ดูก่อนใช้ ถ้ามีจริง รับทันทีเหรียญละ สองพัน บาท ข้อมูลเป็นแบบไหน มาชมกันได้เลยครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี สยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้า แอท แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ ไอ อาร์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับ วันนี้คลิปนี้นะครับ ผมมีข้อมูลใหม่ล่าสุดนะครับ มาฝากเพื่อนๆนักสะสมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครพบเจอนี่นะครับ ตอนนี้ Siam Channel นะครับ ขอประกาศรับซื้อเหรียญละ สองพัน บาท ถ้าเกิดว่าเหรียญยังใหม่ๆอยู่นะครับ แต่ถ้าเก่ามาแต่ยังมองเห็นอยู่นั้นสภาพแบบนี้ผ่านงานใช้ ผมให้เหรียญละ หนึ่งพัน บาทในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนักสะสมครับ ใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกอยู่ในมือเนี่ยนะครับ ตั้งใจฟังรายละเอียดของคลิปนี้ให้ดีๆนะครับ เผื่อท่านพบเจอเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดจาก Siam Channel ได้นะครับ ช่องทางติดต่อเรามีให้ก่อนเข้าคลิปอยู่แล้ว ขอให้เพื่อนๆดูคลิปของเราให้ละเอียด แล้วคุณจะขายได้ ตั้งใจฟังนะครับ แบบไหนมีราคาแบบไหนไม่ได้มีราคา เพราะฉะนั้นทุกๆคลิปนั้นอธิบายไว้อย่างชัดเจนครับ ทุกคนครับ ใครที่ส่งเหรียญแบบนี้เข้ามาหาผมจำนวนมากนะครับ ต้องขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่ส่งเหรียญแบบนี้เข้ามาจำนวนมากนะครับ และหลายคนนี่นะครับอาจจะยังไม่ทราบข้อมูลที่แท้จริงนี่ครับว่าเหรียญสองบาทวาระนี้ทำไมรับซื้อในราคา หมื่นสองหมื่นสามหมื่น นะฮะต่อเหรียญ ก็เนื่องจากว่านะครับเหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับ ต้องบอกไว้เลยว่ามันมีอยู่สองแบบนะครับ คือแบบธรรมดาและก็แบบขัดเงานั่นเองครับ ทุกคนครับแบบธรรมดาแบบนี้นะฮะถ้าเป็นผิวแบบนี้ไม่ใช่ขัดเงานะฮะยืนยันอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ขัดเงานะครับ ถ้าเป็นเหมือนเหรียญนี้ เหรียญนี้คือเหรียญธรรมดาทั่วไปนี่แหละนะครับ เป็นอ่าเหรียญสองบาทวาระนะฮะปีเยาวชนสากลแบบนี้นะครับ ถ้าเหรียญขัดเงาจะมีการยิงทรายนะครับ ตามตัวหนังสือแล้วก็เหรียญนั้นจะเป็นเหมือนกระจกสองหน้า ระวังนิดนึงนะครับ ระหว่างเหรียญขัดเงากับเหรียญปัดเงา ถ้าเหรียญปัดเงานั้นแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยจะเป็นเลอะๆนิดหนึ่งจะไม่คมชัด แต่ขณะเดียวกันถ้าเป็นเหรียญขัดเงาจะคมชัดมากนะครับ แต่ยืนยันว่าถ้าผิวแบบนี้นั้นไม่ใช่ขัดเงานะเพื่อนๆนะ ค่อยๆศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของเหรียญวาระนะครับ ปีเยาวชนสากลแบบนี้นะครับ ขออนุญาตแจ้งให้สมาชิก ทราบด้วยแล้วกันนะครับว่าเหรียญขัดเงาเท่านั้นถึงรับซื้อถ้าเป็นแบบนี้ถ้าท่านมีเยอะๆจริงๆนะฮะเป็น ยี่สิบสามสิบ เหรียญหรือมีเป็นถุงอ่ะผมซื้อให้นะครับในส่วนของวาระนะครับปีเยาวชนสากลนี่เองครับทุกคนครับใครมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในมือครับ ใครมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในมือนะครับผมจะให้ข้อมูลแบบนี้นะครับแน่นอนครับในส่วนของเหรียญที่เป็นเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกที่เรียกกันนี้นะครับนั่นน่าจะเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้ นะครับด้านหลังเป็นแบบไหนแบบนี้ครับ ด้านหลังแบบนี้ หรือหลายคนเรียกกันว่าเหรียญมีช้างนั่นเองครับบางคนก็เรียกกันง่ายๆว่าเหรียญมีช้างแต่จริงๆแล้วถ้าเรียกให้ถูกต้องนี่คือตราสัญลักษณ์นะฮะ ฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ผมให้ข้อมูลแบบนี้ครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ กาญจนาภิเษกนั้นนะครับวันที่ครบวาระคือวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับและก็วันที่ประกาศใช้จริงๆนี่คือวันที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับเหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับกลับยังไงฮะกลับก็คือหมายถึงว่านะครับไม่ได้ตรงขึ้นแบบนี้ถ้าหัวกลับลงมานั้นเขาเรียกว่าพระเศียรกลับแบบนั้นมีราคานะครับแต่ผมจะให้ข้อมูลแบบนี้ครับในเรื่องของเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเนี่ย จำนวนการผลิตตามข้อมูลนะครับฟังให้ดีนะครับจำนวนการผลิตของเหรียญรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันเหรียญครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เหรียญหายงหายากแต่อย่างใดราคาเป็นแสนเป็นล้านไม่ใช่เรื่องจริงแต่วันนี้ผมจะให้ดูจุดเล็กๆนะครับดูกันแค่พศ ดูกันแค่พศผมให้ สองพัน ถ้าไม่ผ่านงานใช้ถ้าผ่านงานใช้ตอนนี้ผมซื้อให้พันหนึ่งก็แล้วกัน นะครับมีโอกาสที่จะแรงขึ้นกว่านี้ถ้ามีจริงจ่ายจริงนะครับให้ท่านสังเกตง่ายๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับให้เพื่อนๆสังเกตง่ายๆของเหรียญรุ่นนี้นะครับนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวหนังสือซ้อนอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่ามีเยอะอยู่แล้ว ทุกคนจำตรงที่ผมบอกให้ดีนะครับถ้ามีขายได้ถ้าไม่มีเอาเป็นความรู้ไปติดตัวไปแล้วไปค้นหามาขายนะครับถ้าเจอซื้อทันทีนะครับคำว่าฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษก เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าประเทศไทยด้านล่างบอกราคาคือหนึ่งบาท จุดที่ผมจะให้ทุกคนหาแล้วก็นะครับนักสะสมตามหากันว่ากันว่าเจอมาเหรียญสองเหรียญนะครับมีหนุ่มยโสธรนะฮะท่านหนึ่งได้โพสต์ลงไปในกลุ่มนะครับบอกว่าได้เจอเหรียญหนึ่งบาทนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับให้ท่านสังเกตตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อย สามสิบแปด นะครับจำแค่พศพอเลย สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับแต่ถ้าเป็นสามสิบเก้าเนี่ยถือว่าหาเยอะนะอ่ะถือว่าหาง่ายนะครับเพราะว่าผลิตเยอะ สองร้อยเจ็ดสิบสองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญลองดูสิครับเหรียญในมือของคุณครับถ้าใครเจอนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในเหรียญรุ่นนี้นะครับผมให้ทันทีเลยนะครับเหรียญหนึ่งในราคานะฮะใหม่ๆหน่อยนะครับ สองพัน นะฮะแต่ถ้าเกิดว่านะครับผ่านงานใช้ตอนนี้นะครับณขณะนี้ผมให้พันหนึ่งครับใครพบเจอเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเหรียญผลิตผิดพลาดนะครับไม่น่าจะเป็นเหรียญที่ผลิตมาโดยตรงนะครับอาจจะเป็นการปั๊มเลขเก้าไม่ติดและเป็นเลขแปดถือยังไงก็แล้วแต่ถ้าเป็นสองห้าสามแปดยังไงผมก็ซื้อครับติดต่อมาได้เลยครับนี่คือช่องทางติดต่อ Siam Channel บนภาพหน้าจอนะครับมีสามแปดส่งมาสามเก้าเก็บยาวๆครับผม
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ